วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์
เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ขุดลอกวัชพืชคลองลัดพลี
ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมรวมพลังจิตอาสาพัฒนาคลองลัดพลี
ระยะทางเจ็ดจุดหนึ่งกิโล
ภายใต้โครงการ สิบ คลองสวยน้ำใส คนไทยมีสุข เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
ในการพลิกฟื้นความสมบูรณ์
เฉลิมพระชนมพรรษาหก
เป็นคลองลัดพลี
รอบ
ระยะทางสาม
ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตำบลสี่หมื่น ตำบลแพงพวยทางคุณภาพชีวิตของประชาชน
โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี
ในด้านต่างๆรวมถึงสร้างความบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้าง
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี
สายสื่อสารกิจกรรมขุดลอกวัชพืชคลองลัดพลีระยะทางเจ็ดจุดหนึ่งกิโลเมตร
คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
เพื่อพระราชทานความสุขแก่ประชาชน
ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
กว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ
ประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ปี เผยแพร่สู่สาย
โดยประธานในพิธีพร้อมผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้กล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีด้วยหัวใจ สามครั้งพร้อมกัน จากนั้นร่วมทำกิจกรรมรวมพลังจิตอาสาพัฒนาคลองลัดพลี ซึ่งคลองลัดพลี อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เป็นหนึ่งในสิบคลองเป้าหมายที่ได้รับการคัดเลือกตามโครงการ สิบ คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนามรัฐบาล ซึ่งคลองลัดพลีเดิมชื่อคลองขุดลัดราชบุรี มีความยาวคลองประมาณ สิบหกจุดแปด กิโลเมตร มีพื้นที่คลองผ่าน สอง อำเภอ เจ็ด ตำบล เริ่มตั้งแต่ ตำบลดำเนินสะดวก ตำบลท่านัด ตำบลสี่หมื่น ตำบลแพงพวย ตำบลบางป่า ตำบลพงสวาย สิ้นสุดที่ตำบลโคกหม้อ ตลอดสองฝั่งคลองจะมีผักตบชวา วัชพืช รวมถึงสิ่งปฏิกูลลอยเป็นจำนวนมาก ในวันนี้จึงได้นำเรือล่องในลำคลองเพื่อตักวัชพืช รวมถึงนำรถแบ็คโฮตักผักตบชวาเพื่อฟื้นฟูคลองลัดพลี ให้สามารถพลิกฟื้นความสมบูรณ์ของคูคลองกลับสู่สภาพสวยงามดังเดิม